น้ำลายมันฟรี เอาตัวเองดีให้ชั่วคนอื่น น้ำลายมันฟรี นั่นแหละปัญหาของโลกทุกวันนี้ เพราะบางคนใช้มันเปลืองเกินไป พูดอะไรก็ได้โดยไม่คิด พูดเพื่อให้ตัวเองดูดี แต่พูดให้คนอื่นดูเลว บางคำพูดไม่ได้แค่ลอยไปกับลม แต่มันลอยไปถึงใจใครบางคน และกลายเป็นแผลที่ไม่มีวันหาย คำพูดมันเบา แต่แรงกว่ากำปั้น เพราะมันไม่ช้ำที่ตัว แต่มันช้ำที่ใจ อย่าทำให้ตัวเองดูดีด้วยการทำร้ายคนอื่น อย่าปล่อยให้น้ำลายราคาถูกทำลายคุณค่าของหัวใจคนอื่น จำไว้นะครับ คำพูดมันไม่มีราคา แต่ผลของมันจ่ายแพงกว่าที่คิด ถ้าคลิปนี้เตือนใจคุณได้สักนิด อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe เพื่อเตือนใครอีกคน ว่าน้ำลายมันฟรี แต่คำพูดมีราคา